สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ เป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่เกิดในวันจันทร์ แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ สมัยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ที่เกิดในวันจันทร์จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ สมัยต้องบอกเลยนะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของคำพูด เรื่องของเอ่อความคิดด้วยนะคะ เพราะว่าอารมณ์คุณรู้สึกว่าค่อนข้างจะหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนซะเหลือเกินนะคะ บางทีเนี่ยคำพูดคำจาเนี่ยอาจจะดูขวานผ่าซากเกินไป อันนี้ต้องบอกตรงๆ คำพูดอาจจะขวานผ่าซากเกินไป คำพูดของคุณอาจจะแรงเกินไป จนทำให้ผู้ที่ได้ได้ยินหรือว่าได้ฟังเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับตัวคุณ หรือบางทีการตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็วจนเกินไปเนี่ยมันไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จ แต่มันจะนำมาซึ่งความเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ทั้งเดือนเลย ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ต้องรอบคอบหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดก่อนพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ขอฝากไว้เลยว่าอยากจะให้รอบคอบระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะเรามาดูเรามาดูที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือในเรือนกัมมะค่ะ กัมมะก็จะพูดถึงเรื่องการงานเป็นหลัก พูดถึงเรื่องการกระทำที่คุณทำซะส่วนใหญ่เป็นหลักนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นจะได้เริ่มงานใหม่ ได้เดินทางนะคะ คำว่าเริ่มงานใหม่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องโยกย้ายงานจากที่หนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่งนะคะ แต่มันหมายถึงการที่ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้คุยกับคนใหม่ๆ ได้พบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา หรือคุณอาจจะย้ายแผนกก็ได้นะคะ จากที่อยู่ในทีมเดิมเนี่ยมีเอ่อผู้หญิงคนเนี้ยเป็นทีมของเราอยู่คนเดิมเนี่ยเราก็อาจจะได้มาเริ่มต้นใหม่กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่หัวหน้างานหรือบอสหรือเจ้านายของคุณมอบหมายให้ เป็นการได้ริเริ่มทำโครงการใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ รวมถึงใครที่ต้องการจะเป็นนายตัวเอง อยากจะริเริ่มต้นเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้ทำในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ สมัยอยากจะบอกไว้เลยนะว่าชาววันจันทร์ แม้ว่าสมัยจะได้เตือนไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วนะคะว่าให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด แต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้มันมีเกณฑ์โชคดี ถ้าคุณจะได้เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีเกณฑ์ที่จะโชคดี แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าได้ไอเดียใหม่ๆ ได้แนวคิดใหม่ๆด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเจอคนมากหน้าหลายตาก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีนะ ชาววันจันทร์อันนี้เตือนกันไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยสำหรับในเรื่องของการงานนั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อกับคนเก่าๆค่ะ คนเก่าๆในที่นี้เนี่ยเป็นไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนเก่า เพื่อนเก่า คนที่ทำงานเก่า อะไรอย่างเงี้ย คุณได้ไปคุยกับเขาแล้วทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ บางคนเลิกกันกับแฟนไปแล้ว แต่ไม่ได้เกลียดกันไปเลยนะ ก็ยังคุยกันอยู่ คุยกันในลักษณะของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการแนะนำสิ่งที่ดีให้การแนะนำงาน แนะนำช่องทางในการทำเงินอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นพี่ที่ทำงาน พี่เก่า พี่ที่ทำงานเก่า เพื่อนที่ทำงานเก่าอะไรอย่างเงี้ย มาชักจูง มาแนะนำ อะไรประมาณอย่างเงี้ย มีเกณฑ์เลยนะ ที่จะได้พูดคุยกับคนเก่าๆนะคะ แล้วทำให้เกิด connection แล้วทำให้เกิดไอเดียในการทำสิ่งใหม่ๆค่ะ อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ ของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ต่อมานะเรามาดูกันที่เรือนกระดุมพระกันบ้างค่ะ กระดุมพระก็จะพูดถึงเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการเงินจะเป็นอย่างไร ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยการเงินไม่ยากค่ะ ไม่ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลย การเงินจะสืบเนื่องมาจากผลของงาน ถ้างานคุณดี งานคุณปัง งานคุณสำเร็จ การเงินมันดีตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นชาววันจันทร์ขี้เกียจไม่ได้เลย จะต้องขยัน จะต้องกระปรี้กระเปร่า จะต้องมีสปิริตตลอดเวลานะคะ และช่วงนี้เนี่ย guideline นิดนึงว่ามันใกล้จะสิ้นปีแล้วนะ หลายๆที่นะคะ หลายๆสถานที่ทำงานเขามีโบนัสให้ ชาววันจันทร์จะต้องขยันเร่งไม้เร่งมือในการทำงาน ให้มีผลงานออกมาค่ะ แล้วผลผลจากการทำงานของคุณมันก็จะตอบแทนออกมาเป็นรูปของเงิน เป็นโบงอะ เป็นโบนัสนะคะ อาจจะได้มากขึ้นก็ได้นะ เป็นไปได้นะ ขึ้นอยู่กับความขยันนะคะ แต่เรื่องเงินเนี่ยก็มี มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีโอกาสใช้จ่ายเงินเยอะเลยนะ บางคนถึงขนาดกับต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้ค่ะ คือในเดือนนี้เนี่ย นอกจากว่าคุณจะมีเกณฑ์มีข่าวดีในเรื่องของการเงินแล้ว แต่มันก็มีเกณฑ์สูงมากเลยทีเดียวแหละ ที่จะเจ-ที่จะจ่ายเงินนะคะ ไปกับเรื่องของรถ ไปกับเรื่องของบ้าน ไปกับเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อม มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายไปเพราะมันเสียอะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์มือถือซ่อมหน้าจอแตกต้องเอาไปจ่ายเงินแล้วแต่ละทีก็เป็นพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนซ่อมรถ บางคนถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยนยางแล้ว หรือบางคนอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของที่บ้าน เรื่องของครอบครัวนะคะ เพราะว่าผู้ที่เกิดในวันจันทร์หลายๆคนก็มีภาระที่จะต้องดูแลคนที่บ้านอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้บอกไว้เลยว่าเกณฑ์การใช้จ่ายอ่ะมันมีมาสูงมากๆเลย ชาววันจันทร์นะคะ จะต้องรู้จักประหยัดอดออมให้ดี อะไรที่ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องใช้จ่ายนะคะ เพราะว่ายังไงเดือนนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ได้ใช้จ่ายแบบไม่ทันตั้งตัว ดีไม่ดีอยู่ดีๆนะ คือแบบทำโทรศัพท์ตกจนหน้าจอแตกก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะไปขับรถขูดกับเสาหรือเฉี่ยวกับของนิดๆหน่อยๆทำให้รถเป็นรอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินของตัวเองให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของเรือนพันธุกันบ้างค่ะ พันธุเนี่ยก็จะพูดถึงบ้านรถที่ดินทรัพย์สิน และนอกจากจะพูดถึงทรัพย์สินแล้วเนี่ยก็ยังหมายถึงคุณพ่อคุณแม่หมายยังหมายถึงญาติพี่น้องที่สนิทสนิทด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะบอกเลยนะว่ามีข่าวดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านนะคะ สมมุตินะทำไมแค่ยกตัวอย่างนะสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่นอนป่วยอยู่ ก็จะได้รับข่าวดีจากท่านว่าเอออาการดีขึ้นแล้วนะ หรือได้รับข่าวดีจากแฟนของคุณที่ได้งานใหม่ หรือได้งานที่มันทำเงินได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เป็นความโชคดีจากคนในครอบครัวที่คุณจะได้ยินมานั่นเองค่ะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากเรื่องของครอบครัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของบุตรและบริวารกันบ้างค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้เลยที่บุตรหรือบริวารหรือคนที่คุณดูแลอยู่หรือคนที่ที่เขาอยู่ในความปกครองของคุณเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นไม้เป็นมือให้คุณได้นะ อันนี้สำหรับบริวารนะคะ ใช้ให้ทำอะไรหรือว่าแจกแจงงานอะไรให้ทำไป เขาก็สามารถใช้ความสามารถของเขาเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของบุตรหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะทำอะไรให้คุณชื่นอกชื่นใจ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีเหตุผลขึ้นแล้วคุณมองเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเออลูกของเราหรือว่าหลานของเรานี่มีความโตขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของเอ่อความรักกันบ้างค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยสมัยต้องบอกเลยว่าชาววันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่าคนวันจันทร์เนี่ยเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบอยู่อะค่ะ บางคนก็จะต้องดูแลที่บ้าน บางคนก็มีภาระหนี้สินต่างๆนานามากมายอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณเนี่ย ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรัก คือไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะ ประมาณนั้นนะคะ สมัยก็อยากจะให้คุณจัดการในเรื่องของสิ่งที่มันสำคัญสำคัญก่อนนะคะ เรื่องรักเนี่ยเราไม่ต้องรีบร้อน ความรักนะคะ ถ้ามันจะมามันก็มาของมันเอง ยิ่งเราไปตามหานะคะ ความรักยิ่งหนีจากเราอะนะ ประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะสำหรับใครที่ยังโสดยังไม่มีคนเข้ามาเนี่ย ก็อยากจะให้เคลียร์ในเรื่องของภาระหนี้สิน หรือว่าเคลียร์ในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอยู่ ให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วค่อยมาเปิดโอกาสเปิดใจให้กับตัวเองมองหาความรักดีๆเข้ามานะคะสำหรับใครที่มีคนคุยหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่า เออผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยคือจะคิดเลยว่าการที่เราคบกับแฟนอยู่ หรือว่าการที่เราคุยกับคนคนนี้อยู่เนี่ย มันมันดีจริงๆใช่ไหมเหมือนคุณกำลังชั่งใจตัวเองอะค่ะว่าเออเขาจริงใจกับคุณเนี่ยเขาจริงใจจริงๆไหมคือคุณน่ะต้องการแค่คนที่เข้าใจคุณจริงๆผู้ที่เกิดในวันจันทร์ต้องการแค่นั้นเลยอยากได้คนที่เข้าใจเราอยากได้คนที่เขาคุยกับเราแล้วเราสบายใจอะเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงชีวิตของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงห้วงเวลานี้นะค่อนข้างจะมีภาระเครียดเรื่องการงานอยู่แล้วหรือบางคนเครียดเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยคุณก็อยากจะได้อะไรที่สบายใจไม่ได้ไม่ได้อยากได้อะไรที่จะต้องมาคอยตามหึงตามหวงอะไรอย่างเงี้ยนะอยากได้ความรักที่มันสบายใจมากกว่านั่นเองค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ค่ะขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทั่วหน้าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ